การต่อไปครับหมายเลขสี่สิบสี่ เจสดาบุญลอยครับป๋อง อี โอ ดี หนึ่งหินอ่อนสองพี่น้อง ฟอกลิฟ หนึ่งสิงห์บุรี อาร์ แอนด์ ซี อู่ช่างฤทธิ์ครับ
โอ บี ผมของจริงครับ
นะ ขอให้บอก
โหทางบ้านชม โอ บี เลย โอ บี อ่านคอมเมนต์เนี่ย โอ้อวย โอ บี กันไม่หยุดเลยอ่ะ อ่ะไม่ต้องขึ้นแล้วเอาลงเลย <laughs> โอบีตอนขึ้นตอนขึ้นชีสอะค้างไว้นานหน่อยนะค้างไว้นานกว่านี้นิดนึงนะครับ
<laughs> พอละโชว์เฉย ครับ
พอขึ้นให้ก็บอกไม่ตรงป่ะครับตรงครับ แต่ตอนมันขึ้นดอกแรกมันอาจจะไม่ตรงครับ ใจเย็นๆ
ต้าเอาเป๊ปซี่ หมายเลขสี่สิบสี่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแรงมา
โอ้ สองหลับเลยครับ
โอ้โห กำลัง
อยู่ดีๆก็ที่นอนมารีนา
กำลังกำลังบอกเลยสี่หนึ่งพันสี่ร้อยแรงม้าโอ้โห
หลับเลยครับ สี่สิบสี่ใช่ไหม
ครับ
เจษดาบุญลอยครับนี่ชื่อนี่ชื่อตัวดีตัวขับดีด้วยนะครับ
ครับ เวลาที่สุดคันนี้ก็คือ แปดจุดสาม เออวันนี้โปรคิวทำงานหนักหน่อย